จะมีความโยกแนวนี้ครับจริงๆที่ฐานมันแน่นนะครับไม่ขยับเลยนะครับราวบันไดสเตนเลสนะครับเดี๋ยวนี้นิยมกันมากเลยนะครับชอบทำเป็น flat bar บางๆนะครับสวยงามนะครับดูมินิมอลดู slim แต่เคยสังเกตไหมครับราวบันไดพวกนี้มันจะชอบมีความโยกในตัวนะครับอ่านี่เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับราวบันไดที่ออฟฟิศนะครับก็ดีไซน์ประมาณนั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยจะเป็น flat bar นะครับหนา หก มิลนะครับจะมีความโยกแนวนี้ครับจริงๆที่ฐานมันแน่นนะครับไม่ขยับเลยนะครับตรงนี้จะมีความโยกอย่างนี้ แต่ว่าถ้าดึงหน้าหลังเนี่ยแข็งแรงเลย ดึงหน้าหลังไม่มาเลยนะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยราวบันไดเนี่ยมันต้องการแกน x y นะครับในการ control นะครับความแข็งแรงทั้งฝั่ง x และฝั่ง y นะครับแต่ตัวเนี้ยมันได้แค่แกนเดียวนะครับแต่เราสังเกตไหมครับถ้าเป็นสแตนเลสที่เป็นเสาประเภทเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับเป็นแป๊บสี่เหลี่ยมเช่นนิ้วคูณ สอง นิ้วนะครับมันจะมีความแข็งแรงทั้ง สอง แกนนะครับด้วยความที่มันเป็นสภาพเป็นกล่องนะครับมีทั้งแกน x และแกน y แบบนั้นจะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับแต่มันก็มีวิธีนะครับมีวิธีก็คือว่าสมมุติถ้าเราใช้ flat bar เนี่ยตัวที่เป็นเสาริมนะครับเราควรจะเชื่อมเป็นตัว T นะครับมีตัวแนวนี้แล้วแล้วก็มีตัวแนวตั้งอีกเส้นหนึ่งนะครับทำให้มันได้ทั้งแกน x และแกน y นะครับเท่านี้มันก็แข็งแรงแล้วแล้วเราได้ความ slim ด้วย ส่วนตัวตรงกลางก็ใช้เป็น flat bar ตั้งแนวเดียวได้เลยนะครับเอานี้ไม่มีปัญหาเรื่องความแข็งแรงขอแค่ตัวริมก็พอนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นตัวริมนะครับที่เป็นริมกำแพงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องเป็นตัว T ก็ได้เพราะตัวนี้มันยึดไว้กับตัวกำแพงตัวริมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาทำให้เสริมความแข็งแรงในตัวของมันได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ หรือใครมีข้อสงสัยมีคำถามยังไงนะครับ เกี่ยวกับราวกันตกที่เป็น flat bar นะครับ ตัวนี้สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ว่ามีปัญหาแบบนี้แก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับ จากประสบการณ์ที่สั่งสมมางานตกแต่งภายในนะครับ ไว้ใจ Kunchai Stainless ครับ